มาแล้ว นินมาแล้ว
ปั๊บมาดูปั๊บ ใครตีครับใครตี
ทำเป็น
ควาย
ควาย
ได้บ้าเลย
นินฟังหน่อยดิ
ฟ้าไปเหรอ
อ่าเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูไอคิว
ไม่เอาไม่ดู ฟังเว้ย เล่นวอลซีอยู่จะดูได้ยังไง โย
โอ้จ้าจ้า
โย
ไอ้นินเฟซชื่ออะไรอ่ะ
นินโลหิต
ดีๆเถอะ
ก็ส่งมาในกลุ่มฮอปนั่นแหละ
อ่าเข้าไปดูเข้าไปดูนินเข้าไปดูดิ
อยากดูอ่ะคนกากเกิน
ว่า มาให้ดูเชื่อว่าเห็นไหมที่กูถ่ายอ่ะ ไม่เป็นไร
หนังส่งไปแล้วไม่เห็นไม่ไม่เห็นมีใครส่ง
กูส่งไปแล้ว
ได้ไม่ได้ ไม่มีอ่ะมีขายเราส่งมาให้พี่เลี้ยงนะ
กูส่งไปเมื่อกี้
ร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
ไอคิว
เนี่ยให้ไปแล้วร้อยหนึ่ง
ไอ้พี่จะทำกินดิ
กูเลี้ยงลูกเสือ
กูดู
ยี่สิบโอ้ยสามสิบ
ส่งไปแล้วนะนะ
เออตาของกูอยู่ตรงไอ้ข้างเครื่องไอ้เครื่องอ่ะ
นี่ไง
ถ้าส่งไปเป็นไงวะ เออหมู ไม่ตายหรอ
เนี่ย
ตาย
ไอ้ดี
ไม่ตายตายเฮ้ยไม่ตาย
stream stream
มันบอกว่าเหมือน
นี่แหลกจังแหลกจังแหลกจัง แหลกจังไอ้สัตว์ แหลกที่อะไรเนี่ย ดูยัง
ไหน เฮ้ย
ส่งส่งแล้วอ่ะ อ๋อไหนเป๊กชื่อปอนต้านายนิน
ไฟกูเล่นไปได้คิวอยู่
รู้ตังด้วยโอ้ยสัตว์
ฮะ
กูเล่นไปได้คิวอยู่
โถยไฟ
ส่งมาในกลุ่มฮอปมันก็จบเรื่องแล้ว
โอ้ เหนือกลุ่มฮอป
มันก็มีคนดูทุกคนว่าว่าจะเอาอะไรสัตว์เย็ดแม่มามา
ฮอปฮอปอยู่ไหนวะ
พี่คิวสายมวย
อันนี้อันนี้กูส่งมาให้คิวแล้ว
สัตว์
อันนี้กูส่งมาให้คิวแล้วดูดิ
ไม่ได้จริงนะ
โถยไฟ
สัตว์ไม่ได้
เออเฟซมึงก็ได้
มา
โอ้ยเอ้ย
ไปไหนไอ้สัตว์
เขาหัวแตกดิสัตว์ ด่านเฮียอะไรวะเนี่ย หัวเอ้ย โหตายเลยสัตว์ ตายหัวแตกโอ้โหกูตายสัตว์ เอ้ยเอ้ยโอ้ ตีนตีนเกี่ยวมากเลยสัตว์ตีนออกตีนไม่ได้เลย รู้จัก เออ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  เฮ้ยมันปิงอะไรวะโอ้โหเฮียปิงสองร้อยใครโหลดอะไรอ่ะ มีมันปิงอ่ะ เออแล้ว ห้องตายเลยสัตว์มึงยิงกูเหรอ What the fuck fuck you ไอ้เหี้ยตาย ปักเยอะปักเยอะไว้หน่อยสัตว์ แม่งยิงกูตาย อ้าว
Fuck, fuck!
ฟักหน้ามึงอ่ะ
What the fuck? Son of a bitch!
มี the fuck fuck you เรือไฟไฟไฟอยู่
สวัสดีครับ
กูเด็กฝรั่งไอ้สัตว์ฝรั่งมันกวนตีน ไม่ได้ยินเสียงฝรั่งอ่ะ Why you the fuck <laughs> หน่อย you fuck
Fuck! Fuck!
ฟักหน้ามึงไงสัตว์
มันนะมันน่า
โอ้ยเฮ้ยเฮียขนาวไอ้สัตว์ นาว
傻逼！
บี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  สัตว์บี โอ้โหไอ้เฮียลูกซองแม่งกูเลยเกลียดปืนเฮียนี่จริงเมื่อไหร่กูจะเปลี่ยนปืนเนี่ยโหดูดิโอ้โหไอ้สัตว์ เฮีย นี่ไงไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮียกับตายสัตว์
Fucker, fucker!
ฟักหน้ามึงไงเฮียมาฟักเฮียอะไรแถวนี้กูคนไทย I speak Thai I speak no English ไอ้สัตว์
Fuck your mother, fucker!
โอ้ยมันฟักหน้ามึงอ่ะ โอ้ยเฮียตายเลยสัตว์เล่นมา
What the hell? Fucker, fucker!
หนีมึงไงสัตว์ โอ้โหเฮียตายเลยเว้ย
Where are you from? Hey man?
ไอ้เฮียนี่ท้าเฮ้ยสัตว์เอ้ย
Hey man?
ทีนามึงอ่ะ
What do you mean?
เดี๋ยวสิ ไอ้สัตว์
Fucker?
ปักหน้ามึงไง ตลกอ่ะนิน ตลกอ่ะ
มันด่ามันด่ามันด่าอะไรตายผีจะยิงมันได้ผีเลยอ่ะ ยังโคตรฮาเลยสัตว์
อ้าวเฮียหลุดหลุดเลย ฟักเกอร์หลุดเลยไอสัตว์
ไปป่ะ สไลด์สไลด์
What the hell? Fucker, fucker.
หนีมึงไงสัตว์ โอ้โหเฮียตายเลยเว้ย
Where are you from? Hey man?
ไอ้เฮียนี่ท้าเฮ้ยสัตว์เอ้ย
Hey man?
ทีนามึงอ่ะ
What do you mean?
เดี๋ยวสิ สัตว์
Fucker?
ปัก เฮียนี่ท้า เฮ้ยสัตว์เอ้ย
Hey.
ไอ้นิน นี่อะไรเนี่ย เบิร์ดทำไมจอดำอ่ะ เบิร์ด ไอ้นี่ทำไมกูจอดำวะเตเกียวอ่ะ โว้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยจอดำเลย
เบอร์แต่มาโดนโจนจอดำว่ะ
เจอกูด่าวัตเตอร์ฟักไปทีเดียว
Let's roll. We must work together.